สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับ วันนี้ผมได้ไปซื้ออาหารเช้าซีเรียลมาครับเพื่อนๆนี่ครับขนาด แปดร้อยกรัมครับผม มาหนึ่งห่อครับ ผมจะเอามาแพ็คแบ่งขายห่อละห้าบาทครับเพื่อนๆขนาดถุงที่ผมจะใช้ก็คือสามครึ่งคูณสิบนะครับเพื่อนๆผมจะขึ้นไว้ตรงนี้แหละครับผม ผมจะมาแพ็คให้เพื่อนๆดูว่าผมจะได้กี่ห่อและได้กำไรกี่บาทครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆท้ายคลิปนะครับผม ผมจะใส่อยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรัมนะครับต่อหนึ่งห่อครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเราจะไปขายห่อละห้าบาทครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จแล้วผมจะมานับดูว่าเราจะได้กี่ห่อครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆเรามานับดูพร้อมๆกันเลยครับว่าผมทำได้กี่ห่อครับเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
สิบแปด สิบแปดคู่กับหนึ่งชิ้นครับเพื่อนๆสามสิบเจ็ดชิ้นครับผม เราได้ทั้งหมดหนึ่งเอ <laughs> เราได้ทั้งหมดสามสิบเจ็ดชิ้นครับเพื่อนๆ ถ้าขายห้าบาทผมจะขึ้นไปตรงนี้นะครับกำไรได้ต้นทุนถ้าขายสี่บาทผมจะขึ้นไปตรงนี้ครับ เพื่อนๆคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโอกาสได้ทำขายครับเพื่อนๆผมจะมีไอเดียดีๆในการทำขนมแบบง่ายๆแบบนี้มาบอกให้เพื่อนได้รับรู้อยู่เรื่อยๆครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับเพื่อนๆ เชฟไก่ดูดนิ้วครับ